สวัสดีครับ Dusitรถมือสองนะครับ พามาชมเจ้าตัวเทน่าตัวนี้เป็น ล้อแม็กอันนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ถ่ายสดๆเลย นะครับพอดี เปลี่ยนยางหน้าหลังให้ใหม่นะครับ เอ้ยยางหลังนี่เป็นของเดิมนะครับแต่ยางหลังใหม่นะครับยังขนยังอุยๆอยู่นี่ นะครับป้ายสวย687นะครับเบาะเอาไปหาทรงเดิมใส่นะครับ เก็บงานนิดหน่อย อันนี้เครื่องดีไม่ดังนะครับ เอาไปล้างคาบูหน่อยนะอันนี้ผมไม่ได้ล้างเลยมาสภาพเดิมๆเลย โอ้ เครื่องไม่มีดังเลยนะครับ นี่เปลี่ยนนี้ให้ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวยางพักเท้าผมเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ชุดสีแท้นะครับคางหมูเอาไปซ่อมนิดนึงนะครับ ไปพุมเบาะใหม่คันนี้สวยมากนะไปล้างขัดหน่อยนะ ไฟท้ายติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้แตกนิดหน่อยนะครับ สวยนะครับ สีเดิมนะครับ ล้อสวยนะครับเอาไปล้าง ใครหาอยู่นะครับ เทน่าเดิมๆหายากมากนะครับ ตัวนี้เป็นเทน่านิวนะครับ ใส่ล้อแม็กซ์เอ็นไกนะครับ แท้สีส้มนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นลาย คุยนะครับลายอุ้ย ลูกชายนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับ Dusitรถมือสองนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินเต็มจำนวนเท่านั้นนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนด้วยนะครับ